โอเคฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน Underup สองพันยี่สิบสี่ นะ ที่ปทุมสปีดเวย์นะฮะ กับโซนแรกกับผมกับโซนรถ drag นะฮะ โดยโซนรถ drag นะ ก็คือการที่คนนะเอารถส่วนตัวนะ รถแข่งรถซิ่งนะ ใครที่ทำรถมาทำเครื่องมา สามารถมาลองรถ drag ตรงนี้ได้นะครับ โดยจะเป็นทางตรงระยะยาวนะครับ บอกเลยว่าโซนนี้นะฮะ ใครหูไม่พร้อมนะฮะ อย่ามานะฮะ อย่างเพื่อนผมคนนี้นะฮะ อยู่โซนรถ drag มาตั้งแต่บ่ายนะครับ จนตอนนี้นะฮะเขาไม่ได้ยินอะไรที่ผมพูดแล้วนะครับผม ผมจะลองพูดให้เขาฟังนะครับ เขาจะไม่ได้ยินนะครับ เติ้ล สบายดีเปล่า เหนื่อยไหมกินข้าวยัง เห็นไหมฮะ นี่คือนะฮะคนที่อยู่โซนรถ drag นานเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะฮะจะมีอาการหูประสาทเสื่อมนะครับ แต่บอกเลยว่ามันมากนะครับ เพราะว่ารถที่นำเข้ามา drag เนี่ยมีทั้งรถบ้านรถซิ่งและรถสปอร์ตนะฮะล่าสุดก่อนหน้านี้ฮะโรลส์รอยนะฮะรถหรูนะฮะมาลง drag ด้วย โอ้โหอะไรกันเนี่ย หูจะหนวกแล้วพอเด้อไปกันเด้อไปโซนอื่นกันดีกว่าครับผม พูดไปแล้ว
มาครับผมแล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโซนของบูธสปอนเซอร์ของเรานะครับซึ่งเรานำมาด้วยแบรนด์ GPNE นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมทุกคนมางานรถทุกคนก็ต้องอยากดูรถถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในงาน Underup สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีรถรุ่นอะไรกันบ้างครับไปดูกันครับผม
นี่ฮะ อย่างที่ผมเปิดตรงนี้เลยนะครับ ผมอยู่โซนของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมบอกบอกเลยว่ารถหรูสวยมาก
แต่ไฟหน้าของเราต้อง อาร์ เอส เซเว่น นะครับ GPNE ครับ
อ่าใช่ครับ ชื่ออาจคล้ายกันนะ อาร์ เอส เซเว่น กับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น แต่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คือรถนะฮะ อาร์ เอส เซเว่น นะ คือไฟหน้าอันดับหนึ่งนะครับผม มาไปด้วยไวๆฮะสำหรับงานรถนะฮะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะมันมีรถแบบทุกยี่ห้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรปนะฮะรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอเตอร์ไซค์นะอ่ะอย่างโซนโน้นก็จะเป็นรถ Ford Mustang ตัวนี้ก็จะเป็น Supra นะครับผม เยอะจริงๆฮะนี่ฮะกลุ่ม Ford ตรงนี้นะผมนี่
อ่าอย่างคันนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง Devil Eye นะครับที่เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับเบ้าตัดหมอกเป็นทรงกลมแบบนี้ติดตั้งโปรเจคเตอร์ตัดหมอกของเราได้ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับผม อย่าง GPNE นะก็บอกเลยว่าก็สามารถติดตั้งได้กับรถ Ford นะฮะหรือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่ผ่านมาเมื่อกี้เราสามารถติดตั้งได้หมดเลยนะครับผมทั้งหลอดทั้งโปรเจคเตอร์นะผมป้าไปดูกันต่อครับผม เยอะมากครับบอกเลยว่า ผมกับคุณวินเดินมา สองสาม วันแล้วฮะ
อ่าสองสามวันนะยังเดินไม่เสร็จเลยตอนนี้
ยังเดินไม่หมดเลยนะฮะ
แต่ละคันก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะ
ถูกต้องครับ
อย่างรถยุโรปนี่แต่งมาก็สวยสวยงามมากรถญี่ปุ่นนี่ก็แต่งมาสไตล์มีหลายสไตล์ซึ่งผมก็พูดไปงั้นแหละผมก็ไม่รู้หรอกสไตล์อะไรบ้าง
ใช่ พวกเราไม่ค่อยรู้อะไร รู้แค่เรื่องไฟหน้าอย่างเดียว บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ไฟหน้าขั้วอะไร
เอ่อคั่วไก่ครับ
ขั้วไก่ไม่ใช่อะก็สามารถมาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ของ
คั่วไก่
GPNE ได้นะฮะ โอ้ดูนี่มีวงแหวนอย่างนี้สวยงามครับผม ยังมีโซนอาหารด้วยนะสำหรับงาน Underup นะ เป็น food truck นะฮะมีอะไรน่ากินบ้างนะ เดี๋ยวเราก็ ก็ไม่กินหรอก
ก็ไม่กินก็พูดไปงั้น
เพราะว่าเรากินมาแล้ว จะบอกไว้อยากกินก็มาซื้อเอง รถแต่งอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่อาจจะไม่เน้นซิ่งเน้นแรงนะ
อืม
แต่เน้นสวยงามสนุกตลกนะฮะสำหรับใครนะที่มางานรถแล้วมีลูกมีหลานมานะ
แต่เน้น อ่า
พ่อแม่ดูแต่รถซิ่งนะ ก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาลูกมาทิ้งไว้ตรงนี้นะ เพื่อให้ดูรถนะ
รถการ์ตูนอ่า
ชื่ออะไรวะ ไอแดงมั้ง
ไอแดง พระโขนง
Lightning Lightning McQueen จากเรื่อง Cars นะฮะมาดูฮะทำถึงนะฮะในเรื่องของการ wrap รถทั้งคันให้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
สวยมาก
car นะ รวมถึงมีการติดจอที่กระจกหน้าให้เหมือนลูกตากระดิกได้นะครับผม วันนี้มาสองคันเป็นเพื่อนเขานะฮะชื่อไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าคลองเตยนะฮะ
ไฟฟ้าคลองเตย
มากับไอ้แดงบางชันนะ บอกเลยว่าสองคันนี้นะฮะ อยู่ในเรื่องวัยหนุ่มนะ <laughs> เรื่องคานะไม่ใช่วัยหนุ่มนะ
แต่ยังไง อยู่ในเรื่องคาแต่ยังไงก็ตามนะครับผม แต่งมาสวยมาก
นี่ก็เป็นขวัญใจเด็กๆเลยนะ
อืม
ไม่ต้องไปซิ่งให้เร็วฮะไม่ต้องไป drift ให้ปวดหัวนะ
แต่สวยแน่นอน
จอดเฉยๆฮะคนถ่ายรูปเป็นร้อยเลยฮะ ใครที่ไปงานรถบ่อยๆก็บอกเลยว่าเนี่ยเจอแน่นอนนะสองคันนี้แต่คันนี้ผมไม่เคยเจอสีฟ้า
เจอแน่นอนคันนี้เจอแน่นอน อืมครั้งแรกมาครั้งแรกหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ฟ้าคลองเตยอะ
ฟ้าคลองเตย
เด็กชอบนะ อย่างเงี้ยเด็กชอบ
เด็กชอบผมก็ยังผมยังชอบเลย
ชอบรถเหรอ
ชอบพริตตี้แถวเนี้ย
อ้ายบ้าจริงเลยเชียร์ผู้ชายคนนี้ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับโซนจอดรถของกลุ่มต่างๆ ที่มางานในวันนี้นะระวังรถชนฮะ รถชนจริงด้วย ไม่ได้พูดเล่น รถชนจริงด้วย
รถชลบุรี
กิจกรรมหลังจากนี้
ก็หลังจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการเปิดงานในช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็จะมี
ผมทำอะไรอยู่ ผมทำอะไรอยู่
อ่ะ Sexy Car Wash อ่า
อ่าใช่ฮะเราจะมี Sexy Car Wash กันในช่วงค่ำหลังจากพิธีเปิดงานนะ
อ่า ใช่ครับ
ก็จะเป็นผมนะฮะ ไปใส่บิกินี่นะฮะเต้น Sexy Car Wash นะ ให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะบอกเลยว่ากลับไปหาน้ำมนต์ล้างตาซะนะฮะ
ใช่ ต้องครับ
ใครที่แบบว่าอยากมานะ ปีนี้ก็คงไม่ทันแล้ว แต่ปีหน้าฮะผมบอกเลยว่าเจอกัน
ใช่ เจอกันแน่นอน
ในเครือของ Connection นะซิ่งขึ้นตึก
อืม อ่าซิงเกิลตึกต้นปีหน้า
อ่า Under Up Under Up ซิ่งขึ้นตึกพวกนี้นะฮะเขามีงานรถทุกปีนะฮะ
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกช่วงหนึ่งของช่วงพิธีเปิดแล้วก็ Sexy Car Wash นะฮะพวกเราสองคนยังไม่ไปไหนนะเพราะว่าต้องไปรอไปเต้น
ครับ
Sexy Car Wash นะครับผม
ถูกต้อง
แล้วเจอกันประมาณหัวค่ำๆนะครับ
เอ๊ะ ว้าว
ว้า
ว้าวโอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้ด้านหลังของเรามี Sexy Car Wash นะครับผม
เราบอกว่าเราจะไปเต้นเหมือนตอนแรกเขาไม่เอาเราไปเต้นแล้วเหรอ
เอาเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาบอกเราไม่เซ็กซี่ไง
โหไม่ work เลยงานเนี้ย ไม่เฟี้ยวละ เราจะให้ทุกคนดู Sexy Car Wash กันแบบพอหอมกรุ่นหอมกลิ่มอ่ะเชิญตากล้องกิติมาศักดิ์ของเรานะฮะแหวกตรงกลางเพื่อไปดูน้องเขา Sexy Car Wash ได้เลย
เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับงาน Underup สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีวงอีบูล่าขึ้นต่อนะครับผมอ่า
วงล็อกนะฮะ
ใช่ครับ
โคตรมันนะฮะเป็นอย่างนี้เลยฮะ
โอ้โหอย่างนี้เลย
ใช่ฮะแต่ว่าถามว่าเราจะดูดูไหมนะฮะ
เราเป็นแฟนคลับโฟอีฟอยู่แล้ว
ใช่เพราะเราเป็นสายโฟอีฟสายพิกซี่นะฮะ
อ่า ใช่ครับ
อาจจะไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่นะฮะและลาไปด้วยท่าเต้นนะฮะจากพิตตี้ จี พี ดี ของเรานะฮะกับท่าเต้นสุดเซ็กซี่คนคนโอยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ